หลังจากที่เราทำการปิดอ่างน้ำมันเกียร์เรียบร้อยเปลี่ยนตัวไส้กรองเกียร์เรียบร้อยนะหลังจากถ่ายตัวน้ำมันเกียร์ออกมาตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการเติมน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปนะน้ำมันเกียร์ใหม่มันจะออกเป็นสีฟ้าๆใสๆแบบนี้นะฮะ สำหรับน้ำมันเกียร์ตรงรุ่นนะน้ำมันเกียร์ศูนย์ของตัว มาด้าสองตัว Skyactiv นะฮะตัวเบนซินนะจะใช้น้ำมันเกียร์ตัวนี้เลยนะ เห็นไหมว่าสีน้ำมันเกียร์จะต่างกับที่เราถ่ายออกมาเลยตอนที่เราถ่ายออกมาเป็นเป็นสีน้ำตาลไม่ไหม้ดำๆเลยแต่น้ำมันใหม่เนี่ยมันออกเป็นสีฟ้าสี ใสๆแบบนี้นะฮะก็ดูเอาเองละกันพิจารณาเอาเองกันว่ามันควรต้องถ่ายไหมตัวน้ำมันเกียร์น่ะ นะฮะดูจากของใหม่ที่เติมเข้าไปกับที่เราถ่ายออกมานะที่ระยะแสนโลนะฮะ ควรต้องถ่ายไหมตามสเปคศูนย์เขาไม่ได้ระบุว่าให้ต้องถ่ายแต่ ในหลักความเป็นจริงมันก็ต้องถ่ายนะฮะไม่งั้นเกียร์มันพังศูนย์จะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ให้คุณก็ต่อเมื่อเกียร์คุณพังซึ่งมันดูแล้วมันฟังแล้วมันไม่สมเหตุสมผลถูกไหมเพราะฉะนั้นการบำรุงรักษาที่ดีควรจะต้องถ่ายนั่นแหละฮะน้ำมันเกียร์สำหรับ น้ำมันเกียร์ ออโต้ของ Mazda สองตัว Skyactiv นะควรต้องถ่ายนะฮะ ควรต้องถ่าย นะส่วนระยะเวลาในการถ่ายก็ประมาณไม่เกิน สี่หมื่น โลนี่ก็ควรถ่ายได้แล้วนะฮะ ก็ควรถ่ายได้แล้วถ้าไม่อยากให้เกียร์ของคุณพังควรต้องถ่ายออกนะครับสำหรับน้ำมันเกียร์ออโต้ของ Mazda สองตัว Skyactiv นะครับผมเดี๋ยวเราเติมน้ำมันเกียร์นี้เสร็จก็จบ ปริมาณในการเติมเข้าไปนะสำหรับน้ำมันเกียร์นะในกรณีที่เปิดอ่างเกียร์ล้างอ่างเกียร์แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองเกียร์นะก็จะใช้อยู่ที่ประมาณสี่ลิตรครึ่งนะฮะ อ่าซึ่ง ถ้าจะให้ดีนะในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะก็แนะนำให้ถ่ายแบบเปิดอ่างล้างอ่างแล้วก็เปลี่ยนตัวไส้กรองเกียร์นะจะดีที่สุดนะจะช่วยยืดอายุการใช้งานของเกียร์นะได้ดีที่สุดนะครับผม อ่าเพราะว่าอย่างที่เราเห็นว่าเปิดมาใต้อ่างในอ่างนะมันก็จะมีสิ่งสกปรกคราบสกปรกต่างๆจุดประสงค์ในการที่จะเปิดอ่างเพื่อที่จะล้างทำความสะอาดนั่นเองนะฮะเพราะว่ายิ่งเราทำให้น้ำมันเกียร์มันสะอาดได้มากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของเกียร์ไปได้มากเท่านั้นนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นการถ่ายน้ำมันเกียร์แบบให้ดีที่สุดก็คือถ่ายแบบเปิดอ่างล้างอ่างแล้วก็เปลี่ยนตัวไส้กรองเกียร์ไปเลยนะจะเป็นการช่วยยืดอายุการใช้งานของเกียร์ได้มากที่สุดนะฮะ นะฮะเพราะว่า ถ้ามันพังขึ้นมาเนี่ยมันค่าใช้จ่ายมันสูง อ่าไม่ว่าจะในการ overhaul service เองหรือว่าการจะเปลี่ยนเกียร์ทั้งลูกเองค่าใช้จ่ายมันเยอะนะ เพราะฉะนั้นคุณเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เนี่ยแหละยืดอายุการใช้งานแล้วก็ใช้งานไปได้อีกยาวนานนะฮะ แน่นอนนะฮะ อ่ะอันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แบบเปิดอ่างล้างอ่างเปลี่ยนไส้กรองของ Mazda สองตัว Skyactiv นะครับผมทีนี้ก็เกียร์ก็จะใช้งานได้อีกยาวนานนะครับผม